ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนเนี่ยจะเห็นกันเลยนะคะ ว่าออนเปลี่ยนสีผมบ่อยมากนะคะ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ในการเปลี่ยนสีผมเลยนะคะ ไม่รวมกับการม้วนการเป่าต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะก็เลยมีคนเนี่ยถามกันเข้ามานะคะ ว่าออนมีวิธีการดูแลผมยังไง ไม่ให้เสีย ไม่ให้ร่วง ไม่ให้ขาดนะคะ รวมถึงเคล็ดลับการดูแลผมในแบบของออนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะออนก็เลยรวบรวมนะคะเคล็ดไม่ลับนะคะ ในการดูแลผมทำสีนะคะ รวมถึงผมที่เจอความร้อนบ่อยๆนะคะ ในแบบของออนง่ายๆมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ การเลือกแชมพูและครีมนวดผมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบละเลยคิดว่าใช้อะไรก็เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไม่เหมือนเลยนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราใช้แชมพูและครีมนวดเนี่ยผมเราเนี่ยจะต้องเจอทุกวันหรือว่าแทบทุกวันนะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกอะไรที่มันเหมาะกับสภาพปัญหาเส้นผมของเรานะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ อย่างออนเนี่ยเป็นคนที่สระผมทุกวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยแชมพูกับครีมนวดที่ออนเลือกนะคะ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะคะ ก็คือ Milbon นั่นเองค่ะ ซึ่ง Milbon นะคะเขาเป็น hair care นะคะ ชื่อดังมาจากญี่ปุ่นนะคะ โดยเขาจะมีหลายสูตรมากนะคะ แต่ว่าสูตรที่ออนเลือกนะคะ ก็จะเป็นสูตร Repair นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัว Repair เนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูผมเสียนะคะ ผมแห้งต่างๆนะคะ ให้กลับมามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์มากนะคะสำหรับคนที่เจอแบบว่าพวกเคมีบ่อยๆทำสีบ่อยๆ หรือว่าเจอความร้อนบ่อยๆแบบผมออนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนะคะออนรู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบดีกับผมออนนะ เพราะว่าผมออนเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือไม่แห้งไปนะคะ แล้วก็ไม่ลีบไม่มันเกินไปนั่นเองนะคะ จบจาก step แรกกันไปแล้วนะคะ มาต่อที่ step ที่สองกันบ้างค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า step ที่สองเนี่ยสำคัญไม่แพ้ step แรกเลยนะคะ โดย step ที่สองนะคะก็จะเป็นการใช้พวก hair serum นะคะ หรือว่าเซรั่มบำรุงเส้นผมนั่นเองค่ะ ซึ่งเซรั่มบำรุงเส้นผมนะคะที่ออนใช้มาตลอดเดือนกว่านะคะ และรู้สึกถูกใจมากนะคะ ก็ยกให้นี่เลยค่ะ H balanze Serum นั่นเองค่ะ ซึ่งขวดนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มบำรุงเส้นผมที่ไม่ใช่บำรุงเส้นผมอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังบำรุงลึกนะคะ ไปถึงหนังศีรษะของเราด้วยนั่นเองนะคะ โดยคุณสมบัติหลักๆของตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยช่วยบำรุงให้เส้นผมของเรานะคะ กลับมาสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่เส้นผมเจอความร้อนทำสีหรือว่าเจอพวกการเป่าไดม้วนตลอดเวลานะคะ และตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักของเขานะคะก็คือเลิศมากนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากคาพิเซลนะคะ จากแคนาดานะคะ ที่ได้รับรางวัล It Cosmetics Best Ingredients Award ปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่ง Exhibition นี้นะคะ เรียกว่าเป็น Exhibition ระดับโลกเลยนะคะ ดังนั้นการันตีแน่นอนนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ขวดนี้เนี่ยเขายังมีสารสกัดจากสเต็มเซลล์นะคะ แล้วก็สารสกัดจากดอกไม้กว่า แปด ชนิดด้วยค่ะ วิธีใช้ H balanze Serum ขวดนี้นะคะก็คือง่ายมากๆค่ะ เนื่องจากว่าหัวของเขานะคะเป็นหัว dropper นะคะ ดังนั้นเราก็แค่หมุนนะคะ แล้วก็บีบออกมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หยดไปบริเวณหนังศีรษะของเราได้เลยนะคะ ซึ่งออนเนี่ยก็จะค่อยๆแหวกผมนะคะ แล้วก็หยดไปบริเวณที่ต้องการนั่นเองนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับของออนเนี่ยอยู่ที่ออนเนี่ยจะค่อยๆหยดนะคะบริเวณด้านหน้านะคะของหน้าผากออนช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ผมออนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นลูกผมซะเยอะนะคะทำให้เวลาที่ออนเนี่ยทำผมต่างๆนะคะออนจะต้องพึ่ง hair cushion ตลอดเวลานะคะ ในการแบบว่าอำพรางผมน้อยของออนนะคะ ให้มันดูแบบว่าเต็มขึ้นแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ หลังจากที่ใช้มาประมาณเดือนกว่าๆนะคะ สิ่งที่ออนรู้สึกก็คือผมของออนนะคะ แข็งแรงขึ้นขึ้นเร็วขึ้นนะคะ หลุดร่วงน้อยลงนะคะ ที่สำคัญก็คือผมด้านหน้าช่วงนี้นะคะ ที่มันแบบเคยมีปัญหาดูผมน้อยๆผมบางๆนะคะ ก็คือมีความเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหนาขึ้นนั่นเองค่ะมาถึง step ที่ สาม กันบ้างนะคะ ซึ่ง step นี้นะคะ ก็จะไม่ได้เป็น hair product แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็น hair gadget นะคะ หรือว่าอุปกรณ์สำหรับใช้กับผมนั่นเองค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ หวีของ IKOO นะคะ โดย IKOO เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ hair gadget ชื่อดังจากเยอรมันนะคะ เขามีสรรพสิ่งหลายอย่างมากนะคะ แต่ว่าหวีที่ออนใช้ตลอดช่วงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็คือ Paddle X Pop นะคะ หรือว่าหวี Detangle นั่นเองนะคะ ซึ่งหวี Detangle เนี่ยก็คือเป็นหวีที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ผมพันกัน ผมเป็นสังกะตังนะคะ หรือแม้แต่คนที่ผมหยักศกนะคะ แล้วเวลาที่เราหวีเราอะไรเนี่ย แล้วผมมันจะติดนั่นเองนะคะ ซึ่งหวีตัวนี้นะคะ มันถนอมผมมากๆนะคะ เพราะเวลาที่เราหวีไปนะคะ แม้ผมจะเปียก ผมจะพัน ผมจะหยักศกต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะลื่นมากๆ ผมไม่ติด ผมไม่พันนะคะ และเมื่อผมไม่ติดผมไม่พันเนี่ยก็คือเราไม่ต้องออกแรง เราไม่ต้องกระชาก เราไม่ต้องดึงนะคะ และเมื่อเราไม่ต้องกระชาก เราไม่ต้องดึงนะคะ ก็จะช่วยถนอมเส้นผมของเรานะคะ ไม่ให้หลุด ไม่ให้ร่วง ไม่ให้ขาดนะคะ ที่สำคัญก็คือถนอมหนังศีรษะของเรานะคะ จากการถูกดึงหรือถูกกระชากแรงๆด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่ออนใช้หวีตัวนี้นะคะ ออนก็รู้สึกว่าผมของออนนะคะ หวีง่ายขึ้นมากนะคะ แล้วก็เป็นการถนอมหนังศีรษะ แล้วก็ถนอมเส้นผมของออนไปในตัวด้วยนั่นเองค่ะ มาถึง step ที่สี่นะคะ เรียกว่าเป็น step สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการทำ head spa นั่นเองค่ะ ซึ่งการทำ head spa หรือว่าการทำสปาหนังศีรษะนะคะ ออนทำประจำเลยนะคะ ที่ร้าน Color Lover ซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะคะ โดยการทำ head spa นะคะ ก็คือเป็นการ ดีท็อกซ์หนังศีรษะนะคะ ซึ่งหนังศีรษะของเราเนี่ยมักจะเจอพวกแบบว่าสารเคมีตกค้าง คราบไขมันอุดตันนะคะ รวมถึงสิ่งสกปรกต่างๆ ฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ที่จะอยู่บนหนังศีรษะเรานะคะ และเราเนี่ยมักจะมองไม่เห็นหรือว่าเราเนี่ยไม่รู้นั่นเองนะคะ ซึ่งการทำสปาหนังศีรษะนะคะ ก็คือจะกำจัดพวกสารเคมีไขมันสิ่งสกปรกที่มันอุดตันต่างๆนะคะ ให้รูขุมขนเนี่ยสะอาดนะคะ และเมื่อรูขุมขนของเราที่ศีรษะสะอาดนะคะ ก็จะช่วยให้ผมเนี่ยขึ้นใหม่ได้เร็วขึ้น ขึ้นใหม่ได้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาพวกผมหลุดผมร่วงผมขาดต่างๆนะคะ แล้วเวลาที่ทำสปานะคะ คือเขาจะมีการนวดแบบกดจุดแบบฟินๆเลยนะคะ ซึ่งการนวดกดจุดเนี่ยก็จะเป็นศาสตร์ของญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการให้ผมเกิดใหม่มันแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าเลือดของเราเนี่ยมีการไหลเวียนมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือสี่ step นะคะในการดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะในแบบฉบับของออนนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ทำสีผมบ่อยนะคะหรือว่าผมเจอความร้อนเจอเคมีเยอะๆนะคะก็ห้ามที่จะละเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายแล้วนะคะอย่าลืมดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของเรากันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ